มั่นใจแล้วก็เชื่อใจทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะอัพหรือว่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้นก็ต้องทำที่เดิมนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หญิงฐิติกานต์ค่ะ วันนี้นะคะมาตัดไหมจมูกเพราะว่าครบ 14 วันแล้วค่ะ 14 วันจริงเหรอ ไม่บวมเลยเห็นปะ ในการแก้ไขจมูกครั้งนี้ของพี่หญิงนะคะ พี่หญิงรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่วันที่มันลุ้นทรงค่ะ วันที่ถอดเฝือกนะคะ พอถอดเฝือกปุ๊บ ก็รู้สึกดีกับจมูกครั้งนี้มากๆเลยค่ะ และมาวันนี้นะคะ ครบ 14 วันแล้วนะคะ ในการตัดไหมนะคะ ทรงจมูกได้รูปมากขึ้น ในความบวมนะคะ ยุบลงนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า มันได้ทรงที่เราต้องการแล้วก็ปรารถนาจริงๆ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยพี่หญิงต้องการจมูกที่ดูอวบอิ่มนะคะ ให้มัน balance มากขึ้นกับใบหน้าของพี่หญิงค่ะ ถ้าให้คะแนนกับจมูกในครั้งนี้นะคะ ถ้ามี100นะคะ หญิงขออนุญาตให้ล้านไปเลยค่ะ เพราะว่าถูกใจมากเลย